การที่จะเกิดฝนตก พายุ หรือเมฆเต็มท้องฟ้าได้นั้น ต้องมีองค์ประกอบใหญ่อยู่ 4 อย่าง ก็คือ ดวงอาทิตย์ โลก บรรยากาศ และไอน้ำ ซึ่งองค์ประกอบทั้ง 4 นี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า กลจักรบรรยากาศ ซึ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนและเกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ลมพายุ ฝน ฟ้าแลบ ฟ้าร้องขึ้นในโลกของเรา ดวงอาทิตย์ทำหน้าที่คล้ายเตาเชื้อเพลิงส่งความร้อนมายังพื้นโลก บริเวณพื้นโลกที่ได้รับความร้อนมากกว่า เช่น ที่บริเวณศูนย์สูตร ก็จะทำให้บรรยากาศของบริเวณนั้นร้อนขึ้น เกิดการขยายตัวและลอยสูงขึ้นไป อากาศในบริเวณพื้นโลกที่ได้รับความร้อนน้อยกว่า และเย็นกว่า ก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ กรรมวิธีนี้ทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศขึ้น โลกของเราหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดกลางวันซึ่งร้อน และเกิดกลางคืนซึ่งเย็นกว่า นอกจากนี้แล้ว โลกซึ่งมีแกนเอียง 23.5 องศายังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้วยระยะเวลาประมาณ 365 วันหรือ 1 ปี ต่อรอบการโคจรของโลกทำให้เกิดฤดูต่างๆ เช่น ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว น้ำซึ่งเป็นแหล่งเกิดไอน้ำ พื้นโลกของเรามีน้ำอยู่มากมาย ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำระเหยเป็นไอน้ำและลอยขึ้นไปในอากาศ เพราะฉะนั้นในอากาศจึงมีไอน้ำอยู่เสมอไม่มากก็น้อย อากาศหรือบรรยากาศเป็นสิ่งที่เคลื่อนตัวและหอบเอาไอน้ำไปด้วยทำให้เกิดปรากฏการณ์ของอากาศ ตามธรรมดาเรามองไม่เห็นอากาศ แต่เรารู้สึกว่ามีอากาศ เมื่อลมพัดถูกร่างกายของเรา เราคงเคยเห็นแล้วว่า ถ้าลมแรงจริงๆ ลมอาจจะพัดให้ต้นไม้หรือเสาไฟฟ้าล้มได้ และถ้าหากไม่มีดวงอาทิตย์ โลกก็จะไม่มีบรรยากาศ ซึ่งเปรียบเสมือนผ้าห่มที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ โลกก็จะเย็นจัด ไม่มีไอน้ำ ไม่มีเมฆ ไม่มีฝน และไม่มีปรากฏการณ์ใดๆเกิดขึ้น และในที่สุด ก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้